นะ พี่จะมาแบ่งปันคาถามงคลคาถา แต่จะแบ่งปันเฉพาะที่เราเคยสวดนะทุกคนอ่ะ เราเคยสวดแล้วเราก็ออกไปขายค้าขายอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มี วันนั้นเราอธิษฐานว่าขนมมันมีอยู่เท่านี้ ก็มันสายแล้วค่ะทุกคนมันเหมือน จะเที่ยงแล้วอ่ะมันจะหมดมันก็ไม่มีคนแล้วอ่ะนะใกล้จะเที่ยงแล้วเราก็บอกว่าอธิษฐานจิต ขอให้แบบเราสวดคาถานี้ด้วย มีคนมาเหมาขนมให้หนูด้วยนะอ่ะหนูต้องขายหมดถ้าหนูขายหมดไม่ได้นะเพราะหนูต้องเอาทุนไปคืนเขากำไรหนูก็ต้องกินนะ ต้องเลี้ยงเอาไว้เลี้ยงครอบครัวที่บอกว่าอย่างนี้เนาะแล้วก็มีนะ ก็คือเจ้าของโอเชียนอ่ะ นะก็มาอุดหนุน นี่ค่ะ ขนมของพี่นิดเนาะ เราเป็นคาถาที่เราเคยไปซื้อ มาไว้สวดไว้อ่านอย่างเงี้ยแต่นะคือคาถาของหลวงพ่อสมเด็จพระพุทธจารย์โตมันยาวพี่สวดไม่เป็นน่ะนะ จะอ่านนี้ฟังนะจริงอยู่ว่าชีวิตของเราทุกคนย่อมเจริญรุ่งเรือง ได้ก็เพราะมีความมานะบากบั่นขยันหมั่นเพียรความซื่อสัตย์สุจริตทั้งในการดำรงชีวิตในประจำวันและการประกอบอาชีพรวมทั้งรักษากายวาจาใจให้บริสุทธิ์ผุดผ่องแต่ถ้าว่าหากผู้ใดหมั่นสวดท่องภาวนาคาถา อันเป็นมงคลเสริมเข้าไปด้วยแล้วก็จะยิ่งช่วยเสริมให้ชีวิตพบแต่ความก้าวหน้าเป็นมหาสิริมงคลแก่ตนเองยิ่งขึ้นไปซึ่งในหนังสือเล่มนี้ได้รวบรวมคาถาต่างๆที่ล้วนก่อให้เกิดสิริมงคลแก่ผู้หมั่นท่องภาวนาทั้งสิ้น มาให้ท่านผู้อ่านได้มีติดไว้บ้านเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองสืบไป ภาษาบาลีนะคะก็คือแค่นอบน้อมเนาะเราพี่อ่านไม่ออกจากพี่น้องนะคะ ไม่ยึดไม่ทุกข์ไม่สุขละได้ย่อมสงบนะคะ จะอ่านความหมายของพุทธมงคลคาถานี้เรียกว่าคำนมัสการพระอรหันต์แปดทิศล้วนแต่มีฤทธิ์ทุกพระองค์ เป็นมหาเถระผู้ยิ่งใหญ่ในทางพระพุทธศาสนาเมื่อทำการสวดบูชาแล้วย่อมจะมีลาภผล เป็นมิ่งมงคลและปราศจากอันตรายถ้าจะสวดแบบธรรมดาก็ได้โดยหัวหน้าโดย หันหน้ากล่าวนำหันทะมะยังพุทธมังคลาโยพนามสี พระรัตนตรัยสามชั้นนะคะโตนเสนโต วรธรรมเมนะ โตสัทธานีสีเววเลโตสังอะ กาสิสันตุนังโตสจิตตังนมามิหังห้องพระธรรมคุณเมตตามหานิยมประเสริฐนักโตเสนโตสัพพสัตตานังโตเสธิธรรม เทสะนังโตสะจิตตังสะมินตังโตสิตันตังนมามิหังห้องธรรมพระคุณ โตแสนโต เทวะมนุสเสนโตเสนโตธัมมาเตสะโยโตเส ติ โตเสนตันตังนะมามิหัง ภาวนาทุกคืนวัน ย่อมอยู่เย็นเป็นสุขแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง สร้างเมตตามหานิยมนักดีนักแล อันนี้คือคาถา ของพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี คาถาบูชานะโมโพธิสัตว์โตพรหมรังสี ท่องนะโมตัสสะสามจบในใจ โอมสีสีพรหมรังสีนามาเตโชมหาสัมมโนมหาปัญโยมหาราโภ มหายโสสัมภสิทธิภวันตุเตนะโม นะโมโพธิสัตว์โตพรหมรังสี คาถาสืบสร้างทางสวรรค์นิพพานของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี มัน ทานศีลภาวนาและระลึกถึงพุทธพุทธาพุทเทพุทโธพุทธังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานะโมพุทธายะหมั่นภาวนาจะทำให้มีความสุขอายุยืนและปรินิพพาน คาถาบูชาพระสมเด็จ อันนี้คือคาถาเมตตามหานิยมจดเอานะถ้าใครอยากได้นะ นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูสารพัดศัตรูวินาศสันตุอิติปิโสภควาเห็นหน้าวาจาเอ็นดูด้วยนะโมพุทธายะ เมตตามหานิยมประเสริฐนักเล แผ่เมตตาค่ะพี่จะเล่าให้ฟัง พี่ไปขายของไปจอดไม่มีใครเข้าร้านพี่เลยค่ะพี่สวดเล่นๆไปอ่ะนะเหมือนทำบุญเนาะคนสามคนจากที่พี่เข้าร้านเดินเข้าร้านพี่อ่ะทุกคนจะงงไหมล่ะนะ ถ้าไม่เชื่อในเรื่องบุญนะคะทุกคน อีทังปุญญาพลังอานิสงส์อันใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญไปแล้วนี้ขอผลบุญนี้จงแผ่ไปถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินมาแล้วแต่ชาติก่อนก็ดีชาตินี้ก็ดีขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้มาอนุโมทนาเมื่ออนุโมทนาแล้วขอให้อโหสิกรรมกันตั้งแต่บัดนี้เวลานี้เป็นต้นไป ขอแผ่บุญกุศลนี้ไปถึงเทพเจ้าทั้งหลายที่รักษาตัวข้าพเจ้าอยู่ก็ดีนอกจากนี้ทั่วสากลพิภพจงมีความสุขโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทพพรหมทั้งหลายภูตผีปีศาจทั้งหลายที่อยู่ในที่นี้ก็ดีอยู่บ้านของข้าพเจ้าก็ดีขอให้ทุกท่านจงมีความสุขและขอแผ่กุศลนี้ไปถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายมีบิดามารดาครูบาอาจารย์ญาติพี่น้องมิตรสหายของข้าพเจ้าทั้งหลายที่เสวยความสุขอยู่ก็ดีเสวยความทุกข์อยู่ก็ดีขอให้ทุกท่านจงมีความสุขโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระสยามาธิราชทุกท่านขอให้ทุกท่านจงมีความสุขขอพลานิสงส์นี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้อยู่ดีกินดี มีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปและได้เข้าถึงซึ่งปรินิพพานในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเทอญ กินน้ำ มีคาถาพระแม่กวนอิมด้วยนะ แต่ว่า อ่านบ่ออกด้วยจ้ะพี่น้องว่าต้องสวดดอก เนี่ยคาถายันทุยเนี่ยดีนะทุกคน ถ้าสวดได้อ่ะ เราเคยไปขอพรที่วัดแห่งหนึ่งนู้นนะ เออ ไปสวดคาถายันทุยนี่แหละ ปันสมปรารถนาด้วยพี่น้อง คาถายันทุยบทนี้ใช้สำหรับสวดป้องกันอันตรายต่างๆ แม้ว่านิมิตฝันไม่ดีเกิดจากอาเพศสั่นหอนใจไปในทางที่ไม่ดี ให้สวดคาถานี้กลับเกิดเป็นความดีขึ้นแม้จะมีเคราะห์ร้ายต่างๆ เกิดขึ้นให้ทำน้ำมนต์อาบเสียด้วย พระคาถานี้บำบัดอันตรายให้หายสิ้นไป มันจำเริญภาวนาไว้เกิดสิริมงคล ลาภยศดีนักแล เกิดมาตัวเปล่า ตายไปตัวเปล่า มีบุญกับบาปที่ติดตัวไปเท่านั้น แม้ทองเล่มฟันก็เอาไปไม่ได้ อันนี้คือคาถามงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ อีมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิ์จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันหอบล้อมรอบทั่วอนัตตาราชาเสมานาเขตเตสมันตา สัตโยชนะสตหัสสานิพุทธชาอริเขตเตระคันตุสุระคันตุอีมังมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิ์จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบทั่วอนัตตาราชะ เสมานาเขตเตสมันตาสัตโยชะ ธัมมาชาลาปริเขตเตรักขันตุสุรักขันตุอีมักกัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิ์จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันหอบล้อมรอบทั่วอนัตตาราชาเสมานาเขตเตสมันตา สัตโยชนะสสามีปัจเจกพุท รักขันตุสุรักขันตุอีมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิ์จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันรอบล้อมทั่วอนัตตาราชาเสมานาเขตเตสมันตาสัตโยชาต เขตเตรักขันตุสุรักขันตุสาธุ ต่อมาเป็นคาถาหลวงพ่อโสธร วัด วรามวิหารแปดริ้ว จังหวัดฉะเชิงเทราคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ ตั้งนะโมสามจบแล้วคาถานี้ทุกวันปลอดภัยร่มเย็นอยู่เย็นเป็นสุขอย่าทำทุกข์ใดเลย นะทรงฟ้าโมทรงดิน พุทธทรงศีลทาทรงสมุทรยะทรงอด อาจพุทธังแคล้วคลาดแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดปูภัยวินาศสันติ นากาลุสันโธสิโลมัตเนโมกาโลโกนาคามโนนานาจิตเต พุทธกากัสสโปพุทโธ จะทเวเนเตทากาโลสีสกะยมุนีตโมยะกันเนยกาโล อริยเมตไตชีวหาทีเปปัจจพุทธานมามิหัง พุทธพุท พุทธบูชามหาเตวันโตธัมมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโพวโหอรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหัง บูชาทุกวันคืน เกิดสิริมงคลเจริญความลาภยศสรรเสริญ เมตตามหานิยมซื้อง่ายขายคล่องดีนำมาแห่งโภคทรัพย์ เงินทองมิขาดสายและป้องกัน อุดเป่าอันตรายทั้งปวง คำอธิษฐานตั้งนะโมสามจบ อูกาสะข้าพเจ้าขออาราธนาพระพุทธเจ้าพระธรรม และพระสงฆ์เจ้า คุณบิดามารดา คุณครู ครูบาอาจารย์ ข้าพเจ้าจะขอเอาอย่างพระรัตอิติห้าจงมาบังเกิดในจักขุนทวาร โสทวาร คานาทวาร ชีวหาทวาร กายทวาร มโนทวารแห่งข้าพเจ้าด้วยบัดนี้เทอญนิพาปัตโยโหตุ วิธีจบการบูชา ทีเนี้ย ตัวพี่เองเนี่ยนะหรือใครเราต้องระวังตัวเอง ให้เรารู้สึกว่าเราร่างกายแข็งแรงสุขภาพดีไม่เป็นอะไรนะ อ่ะ เราเออเหมือนว่าขอให้ลูกหายปวดหลังเถอะ <laughs> อุ้มลูกซ้าย ขอให้หายปวดหลัง ขอให้อย่าเป็นอะไรเลยนะ เคยเป็นนะพี่นิดอะ เออลืมไปว่าเราสวดนะ แล้ว มันก็มีแบบโอ้ปวดไปทั้งตัวเลย เราก็เลยบอกว่าโหสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ้ยหนูลืมตัวไปนะ ขอให้หนูหายอย่าให้หนูเป็นอะไรเลยนะ อีกไม่นานก็หาย มันเหมือนมีใครมาอยู่ข้างในเราอย่างเงี้ยเออ ข้าพเจ้าขออธิษฐานจิต ให้ร่างกายข้าพเจ้าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าได้เป็นอะไรอีกเลย หายขาดดังราวปาฏิหาริย์ขอให้เซลล์ทุกเซลล์เชื่อมต่อกันได้ดี ขอให้เซลล์ทุกเซลล์กลับเป็นเซลล์ที่แข็งแรงสุขภาพดี ตอนนี้ลูกกำลังกินขมิ้นชันกับ ส้มแขกที่จะทำให้ไขมันออกจากร่างกายหรือแม้กระทั่งทำให้ระบบขับถ่ายดีทำให้ดูผอม ขอให้อาการ ที่เป็นหายขาดดังราวปาฏิหาริย์อย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บใดๆมาเบียดเบียนข้าพเจ้าอีกเลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ เอาอีดีเด้อพี่น้องข่อยใส่กดแรงดูดมาเป็นปีก่อนหน้านี้บ่เป็นอีหยังจักอย่างเลยเด้พี่น้อง แล้วก็บ่เคยคิดว่าเจ้าของบ่เป็นหยังเลย นะ ก็บ่เป็นอีหลีเด้ล่ะ แต่ว่าเรารู้แล้วก็ต้องดูแลตัวเองอะ ที่พี่อยากลดน้ำหนักเนี่ยอยากให้ไขมันออกอยากพร้อมอยากหุ่นดีอยากสวยจ้ะพี่น้อง ก็เลยกินแค่ขมิ้นชัน เนี่ยก็ลืมกินอีกแล้วเนี่ยเขาให้กินก่อนอาหารเรากินหลังอาหารเม็นแนวว่า กินหลังอาหารทุกอย่างเลย เขาให้กินก่อนอาหารเพื่อดักจับไขมัน กินหลังอาหารตลอด พี่ก็ขอจบคลิปนี้เนาะสั้นๆเนาะมันยาวไปนะเดี๋ยวเขาแบ่งปันต่อเนาะบ๊ายบายขอบคุณมากค่ะ ขอผลบุญสาธุนำกันนะคะพี่น้อง